โดยความเรียบร้อยตามลำดับที่ได้เรียนให้ทุกท่านได้ทราบนะคะอีกสักครู่หนึ่งก็จะเข้าสู่พิธีการแล้วนะคะตอนนี้ช่างภาพขออนุญาตว่าเข้าประจำที่ได้ วันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง 12
ถวายความเคารพพระฉายาลักษณ์สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง องค์หน้าพระยา
ขอเดชะ ฝ่าละอองธุลีพระบาทปกเกล้าปกกระหม่อม เนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษา ของใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ที่เวียนมาบรรจบอีกครั้งหนึ่ง ในวันที่ 12 สิงหาคม พุทธศักราช 2566 ข้าพุทธเจ้าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี พร้อมด้วยพระสงฆ์นิกรชาวไทยทุกหมู่เหล่า ทั้งที่ได้มาพร้อมกันอยู่ณบริเวณมณฑลพิธีแห่งนี้ และที่อยู่ในสถานที่ต่างๆทั่วประเทศ ตลอดจนทั่วโลก มีความปลื้มปิติเป็นล้นพ้น ที่ได้มาร่วมกันแสดงความจงรักภักดี และน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ในวันนี้ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ต่างประจักษ์แจ้งในพระมหากรุณาธิคุณล้นเกล้าล้นกระหม่อม ที่ตลอดระยะเวลายาวนานหลายทศวรรษ ใต้ฝ่าละอองพระบาททรงปฏิบัติบำเพ็ญพระราชกรณียกิจนานาประการ เพื่ออำนวยประโยชน์สุขแก่ปวงประชา และสร้างความเชื่อมั่นแก่ประเทศ ทรงค้นคิดและพัฒนาโครงการต่างๆนับเป็นอเนกประการ ซึ่งครอบคลุมการพัฒนาทั่วทุกด้าน ทั้งการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม การส่งเสริมอนุรักษ์ฟื้นฟูงานศิลปะพื้นบ้าน และงานหัตถศิลป์ อันงดงามหลากหลายสาขา ล้วนก่อให้เกิดคุณประโยชน์ต่ออาณาราษฎร และประเทศชาติ นับแต่อดีตจนปัจจุบัน พระปรีชาสามารถ และน้ำพระราชฤทัยอันเปี่ยมล้นด้วยพระเมตตาอาทร ทั้งพระราชจริยวัตรอันงดงามยิ่งนี้ ได้ประทับแนบแน่น อยู่ในดวงใจของพระสงฆ์นิกรไทยโดยทั่วหน้า วันแม่แห่งชาติ 12 สิงหาคม จึงมีความสำคัญยิ่งต่อชาวไทยทุกคน ที่ได้ร่วมกันแสดงออกถึงพลังแห่งความจงรักภักดี ต่อใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ที่ทรงเป็นประดุจแม่แห่งแผ่นดิน และเป็นศูนย์รวมดวงใจของปวงชนชาวไทยทั้งชาติ ในสู่วาระมงคลเฉลิมพระชนมพรรษา ของใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ข้าพระพุทธเจ้า ขอพระราชทานพระบรมราชานุญาต นำพระสงฆ์นิกรทั้งหลาย ถวายพระพรชัยมงคลดังต่อไปนี้ ข้าพระพุทธเจ้า
ข้าพระพุทธเจ้า
พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ขอพระราชทานถวายพระพรชัยมงคล
ขอ
ขอเชิญคุณพระศรีรัตนตรัยและอำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสากล
ขอเชิญคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสากล
และพระสยามเทวาธิราช
และพระสยามเทวาธิราช
โปรดดลบันดาลประทานพรให้
โปรดดลบันดาลประทานพรให้
สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ทรงเจริญพระชนมายุยิ่งยืนนาน ทรงพระเกษมสำราญ พระสุขภาพพลามัยแข็งแรง ปราศจากโรคาพาธและภัยมารทั้งปวง สถิตเป็นมิ่งขวัญร่มเกล้า ของปวงข้าพเจ้าและเหล่าพสงฆ์นิกร ตราบกาลนานเทอญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ
เรียกครับ
ขอให้ทุกผู้มีเกียรติ ที่พวกเราจะขอพระราชทานถวายพระพรชัยมงคลใด ๆ ที่จะงดงามแล้วก็ทำให้พระองค์ท่านทรงมีความสุข ได้เข้าการรู้รักสามัคคีแล้วก็ทำความดีเพื่อประโยชน์